ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา มันจะต้องผ่านไป ร่างกายนี้ อยู่ชั่วคราวแล้วก็ต้องผ่านไป ความสุขทั้งหลายที่เราดิ้นรนแสวงหา ชื่อเสียงเกียรติยศญาติมิตรอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงวันหนึ่งต้องผ่านไป อย่างพอเราตายปุ๊บนะ คนที่รักกับเราเนี่ยญาติมิตรที่รักกับเรานะครอบครัวเราเนี่ย รีบเอาเราไปป่าช้านะ รีบเอาไปวัด เอาใส่กล่องไว้นะไม่อยากดูแล้ว รักแค่ไหนก็ไม่เอาแล้ว แถม บอกด้วยนะอย่ามาห่วงเลยนะให้ไปที่ชอบที่ชอบนะแปลว่าห้ามกลับบ้าน เขาไม่เอาแล้วนะ ที่เรารักเขาแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายเขาไม่เอาเราหรอก เขารีบพาไปทิ้งเลย งั้น เข้าใจชีวิตนะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิต อะไรจะเกิดขึ้น กับโลก กับสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ คนที่เรารักนะ ลูกเมียสามีพ่อแม่อะไรเงี้ยเพื่อนฝูงนะ ล้วนแต่ของอยู่ชั่วคราว เราไม่ทิ้งเขาเขาก็ทิ้งเรา อย่างเวลาคนที่เรารักตายใช่ไหมเราก็ทิ้งเขา เราเอาไปส่งไว้ที่วัดเนี่ย เราไม่เอาแล้ว หรือเอาไปฝังดิน เราไม่เอาแล้ว นี่เราทิ้งเขา ถึงวันของเราเองเขา